กุ๊กกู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 ทำอะไรอยู่
โอ้ไม่ได้ยินน้องจูเนียร์แน่ๆเลยเนี่ย
สวัสดีครับที่รัก นี่ค่ะตัวอะไรแม่
โอ้ยฮิปโปจูเนียร์มาดูฮิปโป
แล้วทำไมตัวนี้ก็ต้องขังมันไว้ตรงนี้ สวัสดีครับ วันนี้น้องจูเนียร์อยู่ที่สวนสัตว์
สวนสัตว์
วัน Khao Kheยว
เปิดเขาเขียว
แล้วก็อยู่ในที่บนนะคะอยู่ตรงนี้กับตรงนู้นอยู่ตรง
หมดยัง
นี้
ที่นี่คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวศรีราชาชลบุรีใช่ไหมครับ น้องจูเนียร์
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้น้องจูเนียร์ทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลัง
กินอมยิ้ม
ใช่
แบ่งฮิปโปกินบ้างนะ
ไม่เอาอ่ะก็กินไม่ได้ใช่ไหมแม่
เดี๋ยวเราดูฮิปโปเสร็จเราจะไปไหนต่อครับ
ไปดูสัตว์อย่างอื่นกันต่อค่ะ
ไปขับรถนั่นไงรถเรานะครับรถเราอยู่นู่นนะครับ
ไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์
เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถกอล์ฟไปต่อ
ใช่ครับ
ไปดูสัตว์อย่างอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อมยิ้มอร่อยมากโอ้
ตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีอมยิ้มตัวเล็กๆนะนะครับ
ตอนนี้ก็ฝนตก
เห็นไหมฝนตก
น้องจูเนียร์ก็จะนั่งรถกอล์ฟไปดูสัตว์ที่อื่นต่อ
ใช่ ค่ะถ้าเรือถ้าขึ้นข้างบนไปไหนแม่
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันแม่ไม่เคยมา ตาแล้วก็คำเตือนหนึ่งคืออักษรแบบนี้
อ่า ต่อไปน้องจูเนียร์จะไปดูอะไรครับ
ดูมาลาย
ไปดูม้าลาย
มา
นี่จูเนียร์มาดูเลยม้าลายม้าลายอยู่ตรงนี้
เนี่ยพูดตัวตัว
อืม
ขาวลายดำ
ม้าลายกำลังกินหญ้าอยู่
สี่สิบเหรอ
ที่บอกมีเขาด้วยตัวอะไรอ่ะ
สิงโตขาว
ฮะตัวขาว
ตอนนี้เรามาถึงอะไรบอกพ่อสิ
ป่ามิจะ ป่ามิจะ
ตอนนี้น้องจูเนียร์จะมาดูฟลามิงโก้
ตอนนี้น้องจูเนียร์มาอยู่ที่ ไหนฟลามิงโก้คะพาพ่อไปดูสิ
นี่ครับ
ฟลามิงโก้มันสีอะไรอ่ะ
ชมพูไง
ฮะ
ชมพูไง
สีชมพูไง
ชมพูไง
ชมพูไง ฟลามิงโก้ไม่เล่นน้ำนะจูเนียร์
ฟลามิงโก้มันน่ารักจริงๆนะ
น่ารัก
จูเนียร์มาดูสุนัขจิ้งจอกแล้ว นี่นี่กำลังมันกำลังนอนอยู่นี่ นี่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 
นี่อยู่ข้างในนู้นเต็มเลยนุ่น
นี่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 
ในโพรงอ่ะ
มันนอนอยู่นี่ นี่นอนอยู่เออนี่ไง
อืม มันทำอะไรอยู่อะ
มันนอนถามถามถามดูสิ
ก็
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
เฮ้ยไม่ได้ยิน พูดเสียงดังๆ
ทำอะไรอยู่
กุ๊กกูทำอะไรอยู่
ไม่รู้อันนี้คือ
โอ
ชื่อ้อะไรมันชื่ออะไร
มันชื่ออะไรอะ ดูสิ สุนัขจิ้งจอกหูค้างคาว
ค่ะหัวข้างชนะที่จองถึงข้างคาว
ใช่ หูมันใหญ่ มีกี่ตัวครับจูเนียร์เนี่ยตรงเนี้ย
หนึ่ง
มีหนึ่งตัวกำลังนอนอยู่
ใช่
น้องจูเนียร์เรียกก็ไม่มาเลยเนาะเอาลองเรียกใหม่สิ
โอ้ กุ๊กกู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 
ถามซิทำอะไรอยู่
กุ๊กกู ทำอะไรอยู่
โอ้ไม่ได้ยินน้องจูเนียร์แน่ๆเลยเนี่ย
สงสัยว่าเราอยู่นู่น
นี่จูเนียร์อยู่ข้างในนี่ก็มี จูเนียร์ได้ยินแล้ว
แม่มันชื่ออะไรแม่
เสือโคร่งอินโดจีนครับ
อินโดจีน
เสือโคร่งอินโดจีน
เสืออะไรนะครับ
เสือโคร่งอินโดจีน
เสือโคร่งอินโดจีน
ใช่ มันชื่อแบบนี้อะ
ไหนดูสิ
สภาพใกล้สูญพันธุ์
หูนั่นไงจูเนียร์กำลังนั่งอยู่นั่นน่ะน่ะเสือ
อะไรเหรอ
จูเนียร์มาดูไฮยีน่าเร็วๆ นี่ไฮยีน่ากำลังแอบอยู่เนี่ยมาดูมาดูเร็วๆ นี่ไงนี่ไง เห็นแต่ตูดเลยอะ
น้อยหนูมองไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ไฮยีน่า
ไฮยีน่าเอากำลังกินอะไรอะจูเนียร์มันกำลังกินอะไรอะ มาแล้วมาแล้ว
มากินแล้ว มากินจูเนียร์ได้
เอ๊ะ
ไฮยีน่ามาแล้ววิ่งหนี
มาแล้วมาแล้วนี่นี่
เห็นแต่เท้า มันยืนได้
ยังไม่มาเลยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยหยุด
เพนกวินมาแล้ว
เดี๋ยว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 
จูเนียร์เรียกเพนกวินเหรอนี่เรียกเพนกวินอยู่เหรอเรียกก็ไม่มาเลยเนี่ย
มันขึ้นหมดแล้ว
ไปไปกัน
ไปไหน
อ่านะครับมาแล้วเพนกวินในชุดแรกนะครับนี่เขาคือเพนกวินนะครับ สายพันธุ์ฮัมโบนะครับถิ่นกำเนิดนะครับจะอยู่แถวทวีปอเมริกาใต้นะครับประมาณแถวชายฝั่งประเทศชิลีและเปรูนะครับเพนกวินฮัมโบเขาเป็นนกเพนกวินที่สามารถนะครับอาศัยอยู่ได้ในเขตอบอุ่นนะครับ จะอยู่ได้อุณหภูมิประมาณ 18ถึง30 องศานะครับและ
มันกินมันกิน มาแล้วมาแล้ว มันบังหมดเลย
เห็นไหมจูเนียร์
แม่เดินไปนะ กดไลค์กดแชร์และกดกด subscribe ช่องที่ไหนแล้วเวลาไปกันบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บายทุกคน